ทันใดนั้นเสียงก๊าบก้องกังวานก็ดังมาจาก พ่อห่านว่ายกลับมาสุดแรงเกิด น้ำแตกกระเซ็นเป็นทางยาว พุ่งขึ้นฝั่งด้วยท่าทางขึงขัง กาบะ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 กาบ เสียงฟุบฟับฟับ พ่อห่านกางปีกอันใหญ่โตบินเข้าจิกตีงู อย่าแตะลูกๆของข้านะ ปล่อยลูกข้านะเจ้างูตาเหลือกกพ่อห่านตะโกนเสียงเข้ม กรอกหูแม่งูเหลือม จนแม่งูเหลือมผงะถอย เพราะไม่เคยเหยื่อใจกล้าแบบนี้มาก่อน แม่ห่านหันมาสบตาพ่อห่าน น้ำตาคลอด้วยความซึ้งจังหวัด พุ่งขึ้นฝั่งด้วยท่าทางขึงขัง พ่อห่านตีปีกดัง ฟับ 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 ย่ำเท้าหนักๆ ตรงเข้ามา เขาไม่รอช้า โผเข้าตีน้ำดัง ตูม น้ำกระเด็นใส่ลำตัวงู ทำเอามันถอยไปเล็กน้อย แต่ยังไม่ยอมเลิก พ่อห่านกระโจนเข้าขวาง ใช้จะงอยปากแข็งจิกใส่ลำตัวงูแรงๆ งูสะบัดหนี แต่พ่อห่านจิกซ้ำอีกครั้ง พร้อมตีปีกกระหน่ำ ส่งเสียงร้องดังก้องสุดเสียง ลูกห่านที่เพิ่งฟักได้หนึ่งตัว ยืนสั่นอยู่ข้างแม่ห่าน ส่งเสียงเล็กๆ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ เหมือนกำลังเชียร์พ่อห่านให้สู้ต่อ แม่ห่านร้องตะโกน สู้เข้าไปพ่อห่านหัวเกรียน อย่าให้มันได้แตะลูกเรา สุดท้ายงูทนไม่ไหว หันหัวเลื้อยหนีเข้าไปในพงหญ้า ทิ้งไว้เพียงความโกลาหลของน้ำที่ยังสั่นไหว พ่อห่านยืนหอบปีกเปียกโชก ขนกระเซอะกระเซิง แต่ยังคงยืนกางปีกบังลูกน้อยไว้
แม่ห่านรีบเข้ามาซบข้างๆ ส่วนลูกห่านตัวเล็กส่งเสียง จิ๊บ จิ๊บ เบาๆราวกับกำลัง ปรบมือให้ฮีโร่ของบ้าน